สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารายงานเรื่องการแยกขยะของครัวเรือนของฉัน หนึ่ง ขยะทั่วไปเป็นขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้แล้ว เช่น ถุงพลาสติก ถุงขนม กล่องโฟม ซึ่งที่บ้านของดิฉันก็นำใส่ถุงขยะที่มีความหนาไว้ และถ้าถุงขยะเต็มก็จะมัดปาก แล้วนำไปทิ้งที่ศูนย์รวมขยะหน้าโรงงานที่ดิฉันพักอาศัยอยู่ พอถึงเวลารถขยะก็จะมารับขยะไป ซึ่งก็ทำให้เราไม่ต้องเผาขยะ และก็ทำให้ไม่มีมลพิษ สอง ขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่นำเข้ากระบวนการแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก กระดาษ กระป๋องต่างๆ ขยะเหล่านี้ทางบ้านของดิฉันได้นำไปแยกใส่กระสอบไว้ เนื่องจากขยะเหล่านี้สามารถนำมาขายได้เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว สาม ขยะอันตราย เป็นขยะที่ควรแยกกับขยะประเภทอื่น เช่น หลอดไฟ เศษแก้ว ถ่านไฟฉาย ทางบ้านของดิฉันได้นำไปไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งขยะประเภทนี้มีขยะบางส่วนที่สามารถนำไปขายและเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และ สี่ ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก เช่น เศษอาหาร เปลือกไข่ เปลือกผลไม้ ทางบ้านของดิฉันได้นำใส่ถังขยะแยกไว้ และขยะเหล่านี้นั้นสามารถนำมาเป็นปุ๋ยสำหรับพืชได้ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อมนุษย์เช่นกัน เพราะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี และก็ไม่ต้องเสียเงินมากมาย การแยกขยะนั้นเป็นเรื่องที่ดี ทำให้เรารู้จักประเภทขยะแต่ละประเภท และสามารถทำให้เรารู้คุณค่าของขยะแต่ละประเภทด้วย การแยกขยะนั้นเป็นเรื่องที่ดี ทำให้ลดปริมาณขยะ ลดการสิ้นเปลืองของพลังงานและทรัพยากรต่างๆทางธรรมชาติ รู้จักคุณค่าของขยะ เพิ่มรายได้ให้กับตนเอง การแยกขยะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราควรเริ่มจากตนเอง ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ